สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้นกเอาซิ่นตีนจกค่ะ งานจกขนเม่นแท้นะคะ หรืองานทำมือของบ้านเราค่ะ เอามาให้ชมหลากหลายเฉดสีนะคะ ซึ่งแต่ละผืนก็จะมีความงามที่แตกต่างกันและแต่ว่าเราจะชอบเฉดสีไหนหรือโทนสีแบบไหน ส่วนเชิงจกก็จะมีลายที่แตกต่างกันค่ะ คือลายขึ้นชื่อของบ้านเราก็คือตีนจกเก้าลาย แต่ปัจจุบันมีมากกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวนกให้ดูรายละเอียดทีละผืนเลยค่ะ อันนี้ก็จะสวยสีโทนแบบโอนตินนะคะ แล้วก็มีริ้วเป็นซิ่นตะลอนะคะ ริ้วสีดำแบบนี้เลยค่ะ สวยค่ะ นกอยากบอกว่า และแต่คนชอบเหมือนที่นกว่าค่ะ แต่ว่าซิ่นบ้านเรานกมีความรู้สึกว่าแบบไหนก็สวยดูดี แต่เราต้องดูว่าเราจะเอาไปใส่กับเสื้อแบบไหน ส่วนตัวนี้ใส่กับเสื้อสีครีมได้ สีเหลืองสีขาวได้หมดเลยค่ะ แล้วเชิงจก ที่เป็นงานทำมือก็อันนี้เป็นลายน้ำอ่างค่ะ แล้วก็องค์ประกอบเป็นอ่ามีครบนะคะ ก็คือแต่ว่าใช้โงะผีเสื้อแทน ตัวซิ่นก็จกหัวจกท้ายเหมือนกันค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราค่ะ เห็นไหมคะ ใส่แล้วก็จะเนี่ยค่ะ สวยแบบนี้เลยค่ะ นกอยากบอกว่าคืองานดูสวยโดดเด่นได้ไปก็คือมีคุณค่า ถามว่าลักษณะคล้ายกับซิ่นเชิงยกแต่คุณค่าของงานต่างกันค่ะ ลักษณะของลวดลายความนูนต่ำแตกต่างกันค่ะ อยากให้ได้ดูใกล้ๆสัมผัสใกล้ๆ เพราะว่างานทอยกลายก็จะมีลักษณะคล้ายกันแบบนี้ แต่ลักษณะของเนื้องานที่แตกต่างกันค่ะส่วนผืนที่สองที่มาให้ดูเป็นโทนดำนะคะ ก็คือเป็นซิ่นตาวาโทนดำแต่มีริ้วสีแดงเหลืองทองค่ะ คั่นระหว่างตัวซิ่นแล้วก็ต่อเชิงนี่ค่ะ ต่อเชิงลายน้ำอ่างเหมือนกันค่ะ อันนี้แบบฉบับของโบราณนะคะ ใช้ดอกหมี่ค่ะ แล้วตัวเชิงก็คือสร้างความโดดเด่นก็คือใส่นกหรือหงส์สีทองนะคะ แล้วองค์ประกอบจะเน้นสีเหลืองทองค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ใส่ใส่กับสีดำได้ไหมได้ค่ะ แล้วก็ใส่กับสีเหลืองได้ไหมได้ค่ะ ใส่กับสีดำก็ แล้วก็ใส่กับสีแดงได้ไหมก็ได้ค่ะ สีครีมได้ สีชมพูได้นะคะ ซิ่นบ้านเราคือ เน้นการออกแบบที่ใส่เสื้อได้หลากหลายสีค่ะ คือหนึ่งผืนซิ่นหนึ่งผืนเนี่ยสามารถใส่เสื้อได้หลากหลายตัวหลากหลายเฉดมากเลยค่ะ ผืนนี้ ผืนนี้คือเชิงซิ่นนกบอกว่าเชิงซิ่นตัวนี้เป็นงานโบราณที่ทำยากมากค่ะ ออกแบบ โดยแบบว่าช่างอาจจะใช้ฝีมือในการทำยาก ดูตัวซิ่นก่อนนะคะ จะออกโทนสีเขียวค่ะ ริ้วก็มีริ้วนะคะ อันนี้เรียกว่าซิ่นตลอดเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าลายราชบุรีค่ะ องค์ประกอบแบบโบราณ สังเกตดูว่ารายละเอียดของน้องอ่ะจะเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นงานทำยากค่ะ ใช้เวลาเนิ่นนาน ตีนจกแต่ละเชิงนะคะ ก็ใช้เวลาอย่างน้อยคือ สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือนหรือเดือนครึ่งแล้วแต่ความชำนาญของช่างด้วยค่ะ เฉพาะเชิงก็คือใช้เวลาเป็นเดือนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าซิ่นเกียร์ที่เป็นเกียร์นกหรือเกียร์ดอกที่ ทำลายทั้งตัว อันนี้ก็เป็นเดือนสองเดือนเช่นเดียวกันค่ะ ผืนนี้ ออกโทนสีม่วงค่ะ ตัวซิ่นนะคะ เป็นซิ่นเข็นค่ะ แต่จริงๆแล้วเป็นสีฟ้ากับสีชมพูเข็นกันนะคะ สังเกตลายเห็นไหมคะว่าจะมีลายเหมือนกระด่างกระดานนี้เป็นงานซิ่นเข็นค่ะ แล้วก็ต่อเชิง สังเกตดูเชิงนี้เป็นลายดอกเล็กนะคะ เรียกว่าลายเครือใหญ่ค่ะ พื้นที่ในการ ที่เป็นพื้นของเชิงแทบไม่มีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นงานละเอียดนะคะ งานที่ใช้เวลาเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะค่ะ อันนี้ก็สวยงามค่ะ อันนี้ด้วยความที่เชิงมีความสวยโดดเด่นมาก สังเกตดูนะคะว่าน้องมีความสวยค่ะ ตัวซิ่นก็ดูแปลกตาค่ะ เป็นการผสมสีระหว่างชมพูฟ้าแต่ออกมาเป็นโทนชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเสน่ห์นะคะ ซิ่นบ้านเรานกอยากบอกว่าได้ไปไม่ผิดหวังเนี่ยค่ะ สองผืนนี้ เชิงก็จะเป็นงานยาก เพราะฉะนั้นใครที่ชอบซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ อยากได้งานที่มีคุณค่างานทำมือแท้ นกเนี่ยค่ะ เป็นซิ่นตีนจกของแท้ค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง สนใจทักได้นะคะ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยค่ะ หรือโทรสอบถามนกได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ